สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์พักพาชิมนะคะ เราจะมาทานอาหารกลางวันที่ตลาดกลางอยุธยากัน เพื่อนน้องๆเข้ามาจากต่างจังหวัดกันนะคะ ก็เลยอันนี้ลุงพรนะคะลุงพรมาจากอุดรแล้วก็เพื่อนโบโบซังนะคะ แล้วก็น้อย ก็เลยพามาทานอาหารกันที่อยุธยานะคะ เราออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสิบโมงครึ่งมาถึงนี่ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแป๊บเดียวค่ะทำไมต้องมาที่ตลาดกลาง เพื่อการเกษตรที่อยุธยานะคะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ขายส่งสินค้าเพื่อการเกษตร หรือก็มีกุ้งเราบอกเราอยากทานกุ้งกันนี้ กุ้งราคากิโลละไม่แพงเลยนะคะลองมาดูตัวนี้นะคะจานนี้จานนี้ราคากิโลละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ที่เห็นเนี่ยครึ่งโลนะคะ ก็ได้ประมาณ ห้าหก ตัวก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกุ้งกัน ส้มตำปูม้านะคะ ข้าวผัดปูนะคะ ต้มยำกุ้งหอยแครงอันนี้หอยแครงก็กิโลละสองร้อยบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานึกถึงเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะ ทานอาหารใกล้ๆบ้านไม่ไกลจากกรุงเทพนะขับรถไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ราคาที่ไม่แพงสดใหม่แน่นอนเรามาทานที่นี่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนค่ะ